สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะวันนี้กลับมาพบกับดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนนะคะที่อยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมนั้นควรจะได้ทราบนะคะแล้วก็รู้เอาไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจะได้ใช้สิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะวันนี้ถ้าคุณผู้ชมเองมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสิทธิประกันสังคมทุกเรื่องนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 338 3837-9 ค่ะถ้าจดไม่ทันนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตลอดเวลาเลยแล้ววันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันเป็นพิเศษในเรื่องของการจ่ายเงินทดแทนกรณีของการสูญเสียอวัยวะนะคะไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียเนื่องจากการทำงานหรือไม่เนื่องจากการทำงานจะมีการจ่ายเงินทดแทนอย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณทรงพลเปรมอนันต์ประกันสังคมจังหวัดระยองค่ะสวัสดีคุณทรงพลค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรานั่งกันสองคนนะคะ
ครับ
คุณโดมสุวรรณหนีเที่ยว <laughs> ค่ะพูดถึงเรื่องราวของการจ่ายเงินทดแทนกรณีสูญเสียอวัยวะเนี่ยเบื้องต้นตอนแรกก่อนเลยคือการ สูญเสียร่างกายสูญเสียบางอย่างของร่างกายใช้เงินกองทุนไหนคะคุณทรงพล
ต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุครับว่าเกิดถ้ามีการสูญเสียเนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
จะใช้ของกองทุนเงินทดแทน นะครับแต่ถ้าสูญเสียไม่เกี่ยวกับการทำงานอันนี้ก็จะไปใช้ของกองทุนประกันสังคม
ค่ะแต่ว่ายังไงก็จะต้องมีการ จ่ายเงินทดแทนให้อย่างแน่นอน
แน่นอนครับ
ค่ะการที่เราจะประเมินนะคะว่าใครสูญเสียอวัยวะหรือว่าเริ่มต้นที่จะสูญเสียอวัยวะเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก็ เมื่อลูกจ้างเกิดอุบัติเหตุจะว่าเนื่องจากการทำงานหรือไม่เนื่องจากการทำงานก็ตามแต่นะครับต้องไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำเรื่องเพื่อขอประเมิน
ค่ะ
เพราะในกฎหมายก็ระบุว่าในกรณีที่มีการสูญเสียอวัยวะนะครับอย่างสมมุติว่านิ้วหัวแม่มือถูกเครื่องจักรตัดไป1ข้อ
ค่ะ
นะครับ กองทุนเงินทดแทนก็จะจ่ายให้ 60% ของค่าจ้าง3ปี8เดือน อันนี้ในกรณีนิ้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดพวกนี้นะครับนิ้ว มือนิ้วเท้าแข
ค่ะ
นขา อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ3 ปี 8 เดือนนี่คือให้เฉพาะอวัยวะที่เป็นนิ้วเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
มีการประเมินมาแล้วครับอย่างสมมติถูกเครื่องจักรตัดเส้นแบ่งนิ้วหัวแม่มือนี่นะครับ
อ๋อก็คือเส้นแบ่งตรงนี้เลยใครจะ
1 ข้อครับ
เส้นสูงเส้นสั้นไม่สำคัญใช่ไหมคะ
มันต้องขึ้นอยู่กับแต่ถ้าถูกตัดทั้งนิ้วนี่มันจะได้มากกว่านั้นแต่นี่ถ้าสมมติว่าถูกตัดไป1ข้อเนี่ยได้ 3ปี8เดือน
ค่ะ
60% ของค่าจ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกจ้างเงินเดือน 20,000 บาท 60% ก็คือเดือนละ 12,000
ก็คือเราคำนวณเพดานที่ 20,000
20,000 กองทุนเงินทดแทน 20,000
แต่ว่าต้องเกิดเนื่องจากการทำงาน
เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุเนี่ยก็คือในขณะที่ทำงานแล้วถูกเครื่องจักรตัดไปอย่างนี้นะครับนายจ้างจะต้องแจ้งการประสบอันตรายเข้ามา
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการตรวจสอบว่าสูญเสียมากขนาดไหน
อืม
แต่ว่าบางทีมันก็จะไม่ตรงครึ่งตามเส้นแบ่งอาจจะเกินอาจจะขาดอันนี้ก็ต้องให้แพทย์ประเมินนะครับ
ค่ะก็แพทย์ก็จะเป็นผู้ประเมินมาว่าสูญเสียไปเท่าไหร่ของอวัยวะ
ใช่ครับ
นะคะในส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของอันเนื่องจากการทำงานถูกต้องไหมคะ
เนื่องจากการทำงานครับ
แล้วถ้าไม่เนื่องจากการทำงานล่ะคะ
ถ้าไม่เนื่องจากการทำงานก็เช่นเดียวกันครับถ้ามีการสูญเสียอวัยวะก็ต้องมีการประเมินเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับในกรณีที่เป็นคดีเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างรถชนกันอย่างนี้ครับ
อืม
คนที่ทำละเมิดก็คือมาชนเราแล้วทำให้เราสูญเสียอวัยวะเขาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบจ่ายให้นะครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าเป็นในส่วนแรกเนี่ยเงินกองทุนทดแทนก็จะเป็นนายจ้างเป็นคนจ่าย
เป็นคนจ่ายครับ
ก็คือนายจ้างสมทบทุกเดือนทุกปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดจากอุบัติเหตุไม่เนื่องจากการทำงานคู่กรณีที่ทำให้เราเจ็บต้องเป็นคนจ่าย
ใช่ครับ
จ่ายเงื่อนไขเดียวกันไหมคะ
อาจจะมีการตกลงกันเป็นเหมาจ่ายหรือว่าคิดราคากันแล้วแต่ครับเพราะว่าอันนี้คือขึ้นอยู่กับการตกลงกัน
อืม
ว่าเนี่ยผมไม่มีเงินเนี่ยผมมีแค่ 20,000 เงี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะยืดเยื้อรอดำเนินคดีกว่าจะเรื่องเสร็จกว่าจะได้เงินนานเขาเอางั้นก็ตกลงบันทึกข้อตกลงเซ็นรับทราบยินยอมกัน
ก็คือจบกันไป
จบกันไป
ถ้าเป็นนอกจากเรื่องราวของอุบัติเหตุแล้วทะเลาะวิวาทได้ไหมคะเพราะว่าเราคงจะเห็นจากในข่าวเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมีนักเรียนตีกันนิ้วขาดแขนขาดหรือว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทกันเอง
อันนี้เนี่ยทะเลาะวิวาทเนี่ยเราจะไม่จ่ายให้นะครับเพราะถือว่าเป็นการจงใจเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ในกรณีลูกจ้างที่ทะเลาะวิวาทกันเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณากันดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ว่ามันเนื่องจากการทำงานหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วในกรณีทะเลาะวิวาทนี้แล้วมันมีการสูญเสียอวัยวะนี่มันเป็นคดีอาญานะครับ
อืม
ที่จะต้องถูกตำรวจดำเนินคดีแล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายตามกฎหมายอาญานะครับ
ค่ะ ก็คือสามารถไปเรียกร้องได้ในส่วนที่เป็นกฎหมาย
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่ได้ทะเลาะวิวาทบังเอิญไปเจอลูกหลงล่ะคะคุณทรงพล
ไอ้ลูกหลงตัวนี้มันก็ต้องหาสาเหตุว่ามันมาจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไอ้คำว่าลูกหลงนี่นะครับ
ค่ะ
เกิดถ้าไม่ตั้งใจแล้วอันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยบางทีเขาอยู่ในละแวกนั้นแล้วมันโดนเข้าเราก็ต้องให้ครับ
คือประกันสังคมก็จะดูไปที่ เจตนาต้นเหตุของการสูญเสียอวัยวะนั้นๆแล้วสำหรับคนที่
ถูกต้องครับ
มีการสูญเสียอวัยวะแล้วเนี่ยค่ะพอแพทย์ประเมินเสร็จแล้วเขาต้องทำยังไงต่อคะ
พอแพทย์ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เป็นเงินเท่าไหร่ในกรณีที่สูญเสียเนื่องจากการทำงานนะครับก็จะส่งเรื่องมาที่สำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
เพื่อที่จะจ่ายเงินให้กับลูกจ้างที่มีการสูญเสียอวัยวะ
อืม ค่ะ การจ่ายเงินนี้ก็คือจะจ่ายอย่างที่บอกไปว่า 60%
ใช่ครับ
นะคะ ใน 3 ปี 8 เดือนจ่ายทีเดียวเลยหรือว่ายังไงคะ
ในกรณีสูญเสียอวัยวะนี่เราจ่ายทีเดียวเลยครับจ่ายครั้งเดียวจบไปเลย
ค่ะ พอจ่ายเสร็จแล้วก็ มีการฝึกอะไรต่อให้ไหมคะ ฟื้นฟูเอาไปฝึกกายภาพหรือว่ายังไงต่อ
ถ้าเขามีความประสงค์ที่จะเข้าศูนย์ฟื้นฟูเราก็จะส่งเข้าศูนย์ฟื้นฟูครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ 1ทำกายภาพบำบัด2ทำอวัยวะเทียมอย่างเช่นแขนเทียมอย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทางเราจัดเตรียมให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ลูกจ้างเข้าศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะฝึกการใช้เครื่องมือจะต้องทำเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะส่งลูกจ้างกลับเข้าไปทำงานได้เหมือนเดิม
ค่ะ แล้วคืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมติว่าผู้ประกันตนนะคะ สมัครใจอยากเข้าไปฟื้นฟูเนี่ยเขาต้องเสียค่าอุปกรณ์ค่าการฝึกสอนต่างๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ต้องเสียเลยครับศูนย์ฟื้นฟูก็จะดูแลให้เสร็จเลยเพียงแต่ว่าแจ้งความประสงค์ไปว่าจะเข้าศูนย์ฟื้นฟูเท่านั้นเองครับ
อุปกรณ์ต่างๆนี่คือมีให้เลย
อุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรถเข็นไม่ว่าจะเป็นขาเทียมแขนเทียมนี่เขาก็จะต้องสร้างขึ้นมาอย่างนี้ครับขาขาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ้นี่ทั้งขาทั้งแขนเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาก็จะสร้างให้เสร็จเลยแล้วก็ฝึกให้เดินนะครับ
ก็
มีอาหารการกินมีการฝึกมีการอะไรทุกอย่างครับ
อันนี้คือขั้นตอนหลังจากที่มีการมายื่นขอรับเงิน ทดแทนไปแล้วนะคะแล้วก็อยากจะฟื้นฟูตัวเองเพื่อฝึกสมรรถภาพด้วยก็สามารถมาขอรับบริการได้
ครับ ได้ครับ
แล้วแต่ละคนที่มี ลักษณะการสูญเสียที่ต่างกันเนี่ยค่ะเราจะมีโปรแกรมที่ต่างกันด้วยไหมคะอย่างเช่นสองคนนี้ทั้งแขนทั้งขาก็ต้องสอนอีกแบบหนึ่งบางคนอาจจะแค่แขนข้างเดียวหรือขาอย่างเดียวเราจะมีการดูแลที่ไม่เหมือนกันไหมคะ
มีโปรแกรม ไม่เหมือนกันครับเพราะจะมีแพทย์และพยาบาลคอยดูแลให้ครับเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ย บางท่านจะต้องมีการตัดแต่ง
ค่ะ
เพราะจะต้องส่งเข้าโรงพยาบาล นะครับ
ตัดแต่งยังไงคะคุณทรงพล
อย่างสมมติว่าแขนเนี่ยที่จะใส่แขนเทียมได้บางครั้งเนี่ยมันอาจจะ ยาวเกินไปนิดนึงเขาก็จะมีการตัดแต่งเพื่อที่จะใส่ให้แขนเทียมที่จะเหมาะในการที่จะใช้งานเนี่ยครับ
ก็คือจะนำตัวของผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยไป
ลูกจ้าง เข้าโรงพยาบาล
เพิ่มเติมบางส่วน
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะต้องมีแพทย์ นะครับที่จะเข้ามาประเมินที่จะเข้ามาดูแล้วที่จะส่งตัวลูกจ้างเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็จะมีแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกเข้ามาดูแลแล้วก็ทำการผ่าตัดให้
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไปตรงกันนะคะกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับช่างภาพของเนชั่นค่ะคุณทรงพลที่ไป ถูกทำร้ายร่างกายนะคะอาการค่อนข้างสาหัสเลย แล้วก็คุณพิทยาเนี่ยที่เป็นช่างภาพของเราเนี่ยนะคะถูกปาดคอด้วยนะคะแล้วก็ถูกฟันที่นิ้วด้วย วันนั้นดิฉันมีโอกาสได้ไปที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน นิ้วเนี่ยเห็นบอกว่าแหว่งไปประมาณ 40% และต้องมีการผ่าตัดด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องนี้ทางคุณนิติรัตน์บัวจันทร์ค่ะลงไปทำรายละเอียดมาให้เรานะคะถึงการรักษาพยาบาล ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ใช่ตามบัตรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินสามารถเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้นะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกับคุณนิติรัตน์บัวจันทร์แล้วกลับมาคุยกันต่อค่ะ
สำนักงานประกันสังคมเยี่ยมนายพิทยาทองอี้ช่างภาพสำนักข่าวเนชั่นที่โดนทำร้ายร่างกายที่โรงพยาบาลศิริราชพร้อมทั้งชี้แจงสิทธิประกันสังคมของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ในกรณีของนายพิทยาเป็นการเข้ารับการรักษาเจ็บป่วยฉุกเฉินสามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุดโดยไม่จำเป็นต้องตรวจสอบสิทธิ์โดยสำนักงานประกันสังคมจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตามสิทธิการรักษาพยาบาล
กรณีนี้เป็นการประสบอันตรายไม่เนื่องจากการทำงานนะคะเราก็จะมีกฎหมายคือกฎหมายประกันสังคมมาดูแลนะคะพระราชบัญญัติประกันสังคมกำหนดไว้ว่ากรณีคนที่เจ็บป่วยไม่เนื่องจากการทำงานนะคะถ้าเกิดประสบอันตรายขึ้นมา มันจะมีโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์อยู่อันหนึ่งนะคะให้เข้ารับการรักษาจะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่กรณีของน้องเนี่ยเป็นการประสบอันตรายที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์สำนักงานประกันสังคมก็จะมี ตรงนี้ดูแลในเรื่องของ 72 ชั่วโมงให้ค่ะก็คือเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลอื่นนะคะสามารถมาเบิกใช้สิทธิ์กับประกันสังคมได้ภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมง ค่ะ ในกรณีที่ น้องไม่ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตามบัตรเราบอกแล้วว่า ค่าใช้จ่าย 72 ชั่วโมงสำนักงานประกันสังคมดูแลแต่ถ้าการรักษานั้นจำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องต่อจาก 72 ชั่วโมงตรงชั่วโมงที่ 73 เป็นต้นไปเนี่ยโดยกระบวนการแล้ว ควรจะต้องมีการประสานกับโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะให้มารับการรักษาต่อ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อจากตรงนี้
ส่วนความคืบหน้าอาการบาดเจ็บขณะนี้ได้เข้าผ่าตัดปะติดเนื้อที่นิ้วชี้ซ้ายที่ขาดหายไปขณะปัดป้องมีดจากคู่กรณีต้องใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ในเบื้องต้นส่วนบาดแผลบริเวณลำคอรอยเย็บมีอาการดีขึ้นแผลประสานกันดีสามารถเอาผ้าพันแผลออกได้และบาดแผลใต้ตาไม่มีผลกระทบกับการมองเห็น
ผู้ป่วยตอนก็เป็นแผลที่หนังตาล่าง ข้างขวาแล้วก็เป็นแผลเนื้อหลุดไปที่นิ้วชี้ซ้าย แล้วก็มีแผลที่คอนะครับแผลที่คอก็เปิดดูแล้วเข้าไปไม่ได้เข้าไปข้างในที่จะมีอันตรายอะไรนะครับก็ซ่อมไปแล้วก็ หนังตาล่างก็เย็บให้แล้วนะครับหมอทางจักษุแพทย์เขาจะเย็บให้ นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ย วันนี้ก็ลงไปปะเอาหนังมาปิดไว้ให้แล้วนะครับแล้วรอเวลาที่มันติดแล้วเราจะมาผ่าแยกออกให้อีกครั้งหนึ่ง
กรณีของนายพิทยาเป็นการเข้ารับการรักษาพยาบาลแบบเจ็บป่วยฉุกเฉิน ไม่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม จะสามารถรักษาตัวในโรงพยาบาลศิริราชได้ในเวลา 72 ชั่วโมง ไม่นับรวมวันหยุดราชการ และจะต้องย้ายไปยังโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม หรือหากแพทย์ลงความเห็นว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย หรือต้องรักษาตัวต่อเนื่อง จะยังคงสามารถใช้สิทธิประกันสังคมต่อไปได้จนกว่าอาการจะทุเลา โดยผู้ป่วยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลล่วงหน้า โรงพยาบาลสามารถตั้งเบิกกับสำนักงานประกันสังคมได้โดยตรง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคม
ขอบคุณคุณนิติรัตน์ด้วยค่ะสำหรับกรณีนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกรณีเหมือนกันที่ไปเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่ไม่ได้อยู่ตามบัตร
ครับเป็นกรณีฉุกเฉินครับ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลสามารถที่จะตั้งเบิกเรียกเก็บจากสำนักงานประกันสังคมได้ภายใน 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันครับ
พออยู่ครบ3วันแล้วนี่คืออยู่ต่อไม่ได้แล้วหรือยังไงคะ
จะต้องเข้า โรงพยาบาลตามบัตรครับ
ก็คือจะต้องมีการส่งตัวไป
ส่งตัวไปเข้าโรงพยาบาลตามบัตรว่าเลือกที่ไหนก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนั้นหรือให้โรง
ค่ะ